สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ผมมาที่ วัดเจดีย์นะครับ ก็คือวัดชื่อดังก็คือวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ หรือว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นั่นเองนะครับ ที่ที่ทุกคนมานครศรีธรรมราชแล้วก็จะมาต่างจะมาสักการะนะครับ บูชานะครับ แก้บนกันเยอะมากนะครับ เพราะว่าที่นี่ขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ เรื่องของไอ้ไข่ก็คือทำให้คนทั้งมีโชคลาภถูกหวยกันหลายคนนะครับ เราจะเห็นไก่ทั้งตลอดทางเลยระหว่างที่ในซอยเข้ามานะครับ มันจะมีไก่มาแก้บนเต็มไปหมดนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีชุดทหารนะครับมีของเล่นนะครับ ก็ทุกคนเชื่อว่า ความศรัทธาที่มีต่อไอ้ไข่เนี่ยครับทำให้เกิดก่อให้เกิดโชคลาภและใครต้องการบนสิ่งใดก็สมความปรารถนา เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าภายในจะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดสำหรับในการ เช่าบูชานะครับ ใครที่อยากบูชาวัตถุมงคลไอ้ไข่นะครับ และผ้ายันนะครับก็มาที่ตรงนี้นะครับ จะมี 2 จุดนะครับก็คือ 1 ก็คือสำหรับคนในพื้นที่ก็เขามีคิวให้ 1,200 คนนะครับแล้วก็ต่อแถวยาวมาเลยกับคนที่ผู้ที่มาไกลๆอย่างผู้ที่มาไกลตั้งแต่ประจวบขึ้นไปแล้วเนี่ยก็คือ ทางวัดเนี่ยก็เห็นว่ามาไกลแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะมาต่อแถวด้านนี้นะครับนี่เมื่อแต่ว่าจะต้องใช้บัตรประชาชนนะครับ ใช้บัตรประชาชน 1 คนเนี่ยสามารถมาได้ เช่าซื้อได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับนี่แล้วก็เมื่อเขารับบัตรประชาชนแล้วก็รอเรียกคิวที่ตรงนี้ ตรงนี้ครับ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเรียกชื่อเรานะครับ พอเรียกชื่อเราเสร็จแล้วเขาก็จะไปเอานำเหรียญไอ้ไข่นะครับ ของแท้ๆกับผ้ายันมาให้นะครับ
หนึ่งคนต่อหนึ่งชุดค่ะ
ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับก็จะมีเหรียญ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับพร้อมกับผ้ายันนะครับนี่นะครับ เป็นจุดที่สำหรับคนที่มาแก้บนนะครับ หรือว่ามาไหว้นี่ครับ จุดประทัดดูครับ ของเป็นภูเขาเลย โอ้ นี่นะครับ เยอะมากเลยนะครับ ก็จะมาตรงนี้จะห่างออกมาจากวัดอีกนิดเดียวนะครับ จะเป็นจุดชัดเจนนะครับ เยอะมากครับ ก็ถือว่าวันนี้ มีบุญมากๆที่ได้มีโอกาสได้มากราบสักการะแล้วก็ได้บูชานะครับแล้วก็ถ้าใครที่มา นครศรีธรรมราชนะครับ ก็อยากให้แวะมานะครับ ได้มาเที่ยวกราบสักการะแล้วก็มาชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ สิ่งที่สวยงามที่มานครศรีธรรมราชต้องห้ามพลาดนะครับ เป็นแหล่งรวมความศรัทธาของคนนะครับ ทั้งประเทศ